สวัสดีจ้ะ กินข้าวขาหมูเด้อมื้อนี้เด้อ ข้าวขาหมู แซ่บๆ นำกัน ใส่ปากกันนิดนึง ข้าวเด้อจ้า ป๊าด 50 บาทก็มาโพดมาโพดเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน โอ้ย มาฮ้อนแท้ แดดๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ออกไปหาแนวกิน มีอยู่ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด อื้อหือ เผ็ด ตายแล้วดูผัก แม่นี่มาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานนั่นก็แล้วก็เลยลงมากินข้าว กินข้าวกับส้มคือบ่แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวนำกัน จักยามใดดอก เฮ็ดงานลงมาก็เลยมากิน มันบ่กินเผ็ดมันก็สิเลี่ยนเนาะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาพี่น้อง มันฮ้อนพี่น้องหม้องนี้ กินข้าวบ่มีความสุขดอก ฮ้อนแฮง ตายแล้ว ตายแล้ว แต่แซ่บมันนี่บ่กล้ากิน เหม็นไง กินพริกได้อยู่ ถ้าบ่กินมันเลี่ยน กินข้าวเปล่า อยากอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันกินบ่แซ่บ กินพริกหลายๆ มันจะกินข้าวแซ่บ มาเด้อจ้าเด้อ ฝากคลิปกินข้าวไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายไว้นะพี่น้องเนาะ ยามว่าง ยามใดเฮาบ่ว่างเฮาก็ได้มีมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง งานก็เฮ็ดอยู่ใกล้บ้านน่ะพี่น้อง บ่ไกลอะ แม่นีย่างมายามมื้อเช้ามันฮ้อนแหมพี่น้อง 9 โมง 10 โมงมันแฮงแดดเนาะ เหงื่อแม่นีนี่ โอ้ย เขาก็อาบน้ำไว้ แต่แม่นีก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น มันสิได้สำบายเนาะพี่น้อง จักว่าเป็นหวัด จักว่าเป็นหยังแม่นี ให้ลูกค้าลงไปชั่วโมง ถึกแอร์หายใจบ่อิ่ม ต้องเป็นหวัดพี่น้อง แล้วตัวเนาะ กินกับหยังละบัดนี้พริก เอากินไป พอมีแฮงเนาะพี่น้อง มาเอิ้นพี่น้องกินข้าวซื่อแล้วจ้ะ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอา เบิ่งเหงื่อพี่น้อง <laughs> น่าสงสารเนาะ ขนาดแม่นี่มันสิตาย มันยังเป็นหวัดเฉยเลย แต่หมอก็นัดแล้วนะพี่น้อง <coughs> กินนี่ไม่กินข้าวอ่าง อยากมีหมู่เว้ามันฮ้อนแฮง เบิ่ง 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 มันนี่ ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากคลิปนี้ไว้นำแหน่พี่น้อง ฮ้อนแฮง ไปกันเด้อ บ๊ายบาย เลิฟๆ สวัสดีจ้า